ผมถามตรงๆสสโต้ง เขาไปพูดกันว่า
ครับ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีเงินช่วยค่าทำพื้นที่ให้กับบรรดาสสเนี่ยเดือนละ 300,000 ในบางจังหวะขยันมากๆมีเบี้ยขยันอีก100,000จริงหรือเปล่าในฐานะที่สสโต้งอยู่ภูมิใจไทยนะ แล้วก็อยู่ศรีสะเกษอยู่ภาคอีสานนะเคยได้ยินไหมครับในภาคอีสานเนี่ย
ครับ
ค่าย้ายพรรคหัวละ60 ล้าน มัดจำก่อน20 ล้าน ใกล้ๆเอาไปอีก20โค้งสุดท้ายเอาไปอีก20 3 งวด3 รอบ ได้ยินเรื่องนี้ไหมครับ อย่าหัวเราะ
ไม่เห็นมีใครมาชวนผมย้ายมั่งเลยครับ
เอา
ไม่เห็นมีใครมาชวนผมย้าย
เดี๋ยว อย่าเดี๋ยวสสโต้งอย่าหัวเราะกบเกลื่อนหัวเราะก็ดีแล้วถ้าฉะนั้น ผมจะลัดคิวเอาคำถามถัดไปมาถามขอคำตอบตอนนี้ก่อนก็แล้วกันเขาพูดกันว่าสสภูมิใจไทยทุกวันนี้
ครับ
มีความสุขที่สุดในบรรดาพรรคการเมืองไม่มีสสพรรคไหนมีความสุขเท่ากับสสพรรคนี้อีกแล้ว โอ้โห อุดมสมบูรณ์จริงหรือเปล่าจ๊ะ จริงหรือเปล่าจ๊ะ
อย่างหนึ่งคือที่ผมไม่ทราบนะครับว่าที่ผมได้ยินพรรคอื่นมาเนี่ยคือบางพรรคเนี่ยเขาหักเงินเดือนสสด้วยนะ แต่ว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรื่องพวกนี้ไม่มี นะครับเรื่องพวกนี้ไม่มีไอ้คำว่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่ามันก็ต่างกับคนอื่นนะครับ ไอ้คำเพียงแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะ ได้รับการดูแลในเรื่องของการบริการชาวบ้านเนี่ย ได้ดีกว่าหน่อย
ครับ
อย่างเช่นว่าเวลาชาวบ้านมีปัญหานะครับเวลาชาวบ้านมีปัญหาอุทกภัยนะครับหน้าหนาว
ครับ
ATK อะไรพวกนี้
ครับ
นะครับพรรคเขาก็จะมีมาให้ดูแลพื้นที่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี
ครับ
รัฐมนตรีนะครับที่คอย
ครับ
มาดูแลพื้นที่ให้คุณดนัยดูข่าวสิครับ
ครับ ครับ
ว่ารัฐมนตรีเนี่ยของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยลงพื้นที่สสบ่อยมากนะครับ
ครับ
อย่างก่อนหน้านี้ก่อนที่พรรคเพื่อไทยเขาจะมาเนี่ยรัฐมนตรีทั้งพรรคเลยของภูมิใจไทยเนี่ยมาดูแล้วก็มาแก้ปัญหาให้คนศรีสะเกษเนี่ย
ครับ ครับ
ประเภทที่ว่าไม่เคยมีมาก่อนที่รัฐมนตรีจะมาทีละ7
อืม อืม
คนแล้วคำถามคือถ้าคุณดนัยเป็นคนต่างจังหวัด
อืม
แล้วเห็นรัฐมนตรีของพรรคอะ
อืม อืม
มาทีละ7 คนอย่างเงี้ยเรียกว่าอบอุ่นไหม
อืม
ถ้าอย่างนี้เรียกว่าอบอุ่นก็ใช่
อืม
นะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเงินทองอะไรเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรต่างจากพรรคอื่นนะครับ
อืม
มันก็อยู่กันตามอัตภาพอยู่กันตามอัตภาพครับ
โอเคถ้าเช่นนั้นผมถามตรงๆสสโต้ง เขา
ครับ
ไปพูดกันว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ย มีเงินช่วยค่าทำพื้นที่ให้กับบรรดาสสเนี่ยเดือนละ 300,000 ในบางจังหวะขยันมากๆมีเบี้ยขยันอีก100,000จริงหรือเปล่า จริงป่ะ ได้กับเขาด้วยป่ะ
ไม่มีไม่มีครับไม่เคยได้เลยครับ
กลัวผมจะขอแบ่งหรืออย่างไรกลัวผมจะขอแบ่งหรืออย่างไรรีบเด้งหนีเลย
ถ้าคนไหนได้ถ้าคนไหนได้ ผมไม่กลัวคุณดนัยขอแบ่งหรอกครับเพราะผมทราบว่าคุณดนัยมีตังค์เยอะ
<laughs>
แต่ถ้าใครที่เขาได้อะฝากคุณดนัยบอกเขาว่าแบ่งให้ผมใช้ด้วย